เอาทำไมล่ะครับเธอเนี่ยที่หายไปไปจบปริญญาโทมาแล้วครับเดี๋ยวนี้จบแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปคุยกันก่อนเขาพาผมขึ้นไปที่ห้องชงกาแฟให้ดื่มขอดูตามสคริปต์เห็นเราได้ เอ ตั้งสิบเอ็ดตัวนี่เธอเรียนขนาดนี้เชียวเหรอ ครับเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนครับ คนเราเวลามันได้ดีมักจะลืมตัวเงี้ย ฉันถามเธอตรงๆเลยสุขุม เธอนี่รักธรรมศาสตร์ไหมบอกรักครับถ้ารักนี่เธอช่วยไปสมัครที่อื่นได้ไหม อะไรล่ะฮะอาจารย์ทำไมรักก็ต้องไปที่อื่นน่ะเธอเคยสร้างปัญหาให้ธรรมศาสตร์ไปเยอะเนี่ยนะ เพราะนั้นขอร้องเถอะนะอย่ากลับมาสร้างปัญหาอีกเลย ก็ไม่ให้โอกาสเรา เดี๋ยวนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนนั่นแหละเดี๋ยวบรรยากาศเดิมๆเธอก็เป็นแบบเดิม เพราะนั้นใครที่เคยทำอะไรล้มเหลวไว้ระวังทีเดียว นะบางคนไม่ไม่ยอมจำ เคยเป็นนายกแล้วบ้านเมืองชิบหายแล้ว วันนี้ยังบอกขอกลับเป็นอีกเที่ยวเนี่ยนะ นี่แหละเป็นถึงสิ่งที่ทำให้ผมสมซานไปรามคำแหง โชคดีที่รามคำแหงตามีแวว ไม่ใช่ตามีแววอะไรหรอกพอดีก็เพิ่งเปิดช่วงนั้นนะนะเพราะเขาเพิ่งเปิดได้ได้เพิ่งปีแรกเลยแหละครับต้องการอาจารย์ทีเดียวเป็นร้อยๆเนี่ยเราเลยพลอยติดกลุ่มไปด้วย โอ้ยเป็นอาจารย์รามตอนแรกๆนี่ไม่ได้อยากเป็นเลยนะครับ นะฮะเข้าไปนี่แล้วรู้สึกเป็นอาจารย์ชั้นสองด้วยเพราะรามคำแหงตอนนั้นเพิ่งเปิดตลาดวิชานะใครๆก็บอกว่าซ่องโจรใครๆก็บอกว่าโอ้ยที่รวมของกองขยะอะไรต่างๆไปไหนนี่เดิน ใครถามเป็นไงเป็นอาจารย์แล้วเดินหนีเลย ทำไมกลัวถามมาสอนที่ไหนนี่ บางคนว่าอะไรก็ไม่รู้เราเดินไปตั้งไกลมันตะโกนถามสอนที่ไหน คนยิ่งหันดูเป็นกลุ่มเลย แต่ยังว่าเล่นผมยากหันกลับไปถึงแถวแถวหัวหมาก เผื่อก็นึกว่าเอแบกไม่ใช่อะไรหรอก เนี่ยนั่งกดดันอยู่ นะ โอ้แต่ชมนะผมขอชมนะท่านอธิการท่านแรกเนี่ยดรศักดิ์เนี่ยโอ้โหท่านสร้างขวัญกำลังใจให้เรามากเลย ตอนนั้นท่านประชุมอาจารย์บ่อยเลยครับว่าเดี๋ยวเดี๋ยวประชุมประชุมเสร็จท่านก็บอกขอให้พวกเราภูมิใจที่ได้เป็นอาจารย์ราม ไอ้เรา ภูมิใจ เพราะอาจารย์รามนี่ทำหน้าที่สำคัญที่สุดในบ้านเมือง ครูนี่นะทำหน้าที่สำคัญ นะลองคิดดูสิอาจารย์มหาวิทยาลัยอื่นนี่เขาทำงานง่าย เอาคนเก่งไปสอนให้ได้ปริญญายังไงไงก็ได้ แต่อาจารย์รามปั้นดินให้เป็นดาว เราลง ปั้นดินให้เป็นดาวแล้วคิดไงแล้วกูจะปั้นไหวแล้วเนี่ยมันก็ลงเต็มก็หอยเดียว ท่านก็บอกไม่ต้องห่วงเชื่อที่เราทำได้คนสมัยนั้นไม่รู้จักตลาดวิชาสมัยก่อนเขาก็เคยมีผมนี่ดรศักดิ์คนนี้นี่จบธรรมศาสตร์สมัยตลาดวิชาเดี๋ยวนี้เห็นไหมเป็นด็อกเตอร์เห็นไหมโอ้ย ท่านยกตัวอย่าง เราก็พยายามตอนนั้นก็พยายามสอนศิษย์สอนศิษย์ สี่ปีห้าปีถึงจะได้ผล นะลูกศิษย์รุ่นแรกจบออกไปน่าสงสารไปสมัครงานที่ไหนเขาเขียน ไม่รับคนจบราม ไม่รับคนจบรามดู ดู นะ รามตอนนั้นต้องแห่กันไปสอบราชการเนี่ยเพราะกีดกันไม่ได้ แหมแต่พอสอบผู้พิพากษารุ่นแรกเข้าช่วงนั้นนะฮะที่รามเข้าสอบเนี่ยพาดหัวหนังสือพิมพ์เลย ผู้พิพากษารุ่นนี้รามกวาดเรียบเพราะอะไรครับพันคนนี่รามได้ห้าร้อยคน เพราะเราเข้าสอบเป็นหมื่น แต่เขาไม่ประกาศของใครตกเท่าไหร่นะเขาประกาศเฉพาะที่ได้สอบปลัดอำเภอรามหกร้อยจุฬาสองร้อยเพราะเข้าสอบสองร้อย รามก็เริ่มมาตอนนี้เราก็มาดไปไหนก็ผมนี่แหละครับสอนรามครับ นะนี่นี่มัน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 บางทีเราทำงานอะไรเนี่ยเรารู้เป้าหมายมันก็เกิดความรักความภูมิใจตรงนี้ นะเราอยู่ในรามนี่ก็รุ่งเรืองได้เป็นอาจารย์โอ้ยขึ้นมาถึงได้เป็นอธิการ ได้เป็นอธิการถึงสองสมัยแต่สมัยที่สองเกือบไม่ครบ ลูกศิษย์นี่ก็ฝีมือลูกศิษย์ เราเชิญท่านนายกไปปิดงานกีฬาที่ราม มันไปชกหน้านายกก็ ไม่เตรียมกับเราเลยนะฮะ ไปล่อโดยไม่บอกเลยนี่นะครับ โอ้โหเราทำไงอะตอนนั้นนั่งคิดในใจเฮ้ยตรงนี้แย่แล้วเว้ย ผมเลยตัดสินใจลาออก ที่ตัดสินใจลาออกทำไมทราบไหมครับ เพราะรู้ว่าทำไมลาเนี่ยโดนไล่แน่ เลยตัดสินใจลาไปเลยนะครับดีกว่าถูกไล่โอ้โหพอลาก็ตอนนั้นแหละครับเหตุการณ์กลับตาลปัตรเลยมาหนังสือพิมพ์แซ่ซ้องสรรเสริญไม่เคยเห็นใครรับผิดชอบเท่านี้เท่านี้เท่านี้โอ้โหคนชื่นชม ขนาดองค์การนักศึกษาเนี่ยเป็นคู่ปรับกับเราด้วยนะชิงไหวชิงพริบกันเนี่ยขึ้นมาขอร้องให้อยู่ต่อแต่คนอย่างสุขุม เสียใจ ผมลูกผู้ชาย ลาเลยลาเรียบร้อยแล้วแต่ก็ชี้เป็นในๆให้มันรู้ใบลาอยู่ที่นู่นสภามหาวิทยาลัย เด็กก็แห่ไปสภามหาวิทยาลัยเลยครับ ไปอัดสภามหาวิทยาลัยบอกอย่าอนุมัติให้ลาออกนะสภามหาวิทยาลัยก็เลยไม่อนุมัติ ท่านนายกสภาก็โทรมาหาผมตกลงเราไม่อนุมัติอาจารย์จะว่าไงผมบอกจะว่าไงก็อยู่ต่อสิ แล้วก็อยู่ต่อจนครบสองสมัยนะ นะแล้วพอออกจากออกจากอธิการแล้วนี่ก็ว่าเวอยู่พอสมควรนะเพราะอะไรครับมันไม่มีงานอะไรที่มันจะ มีชีวิตชีวาในช่วงนั้นนะก็ มาก็มาเกิด นี่มีอาชีพใหม่ใหม่ เป็นวิทยากร นะเป็นวิทยากรนะครับถูกเชิญไปบรรยายที่นั่นถูกเชิญไปบรรยายที่นี่โอ้โหคุณ ไม่ค่อยได้ผล ไปบรรยายเนี่ยเขาให้บรรยายสามชั่วโมงนี่ไม่ถึงชั่วโมงนี่ครึ่งหลังนี่หลับไปกว่าครึ่งแล้วนะ พอครบสามชั่วโมงนี่ทั้งห้องเลยกดมนสนิทเลยนะครับหลับ ไม่ประสบผลสำเร็จเลยนะครับที่ไหนก็เชิญแล้วไม่เคยเชิญซ้ำเลย บางแห่งเชิญแล้วเนี่ยเวียนไปบอกเพื่อนๆอย่าเชิญทีเดียวนะ ยิ่งกว่าผ้าไฟอีกนะครับกล่อมคนหลับหมด ทำยังไงล่ะเราก็อยากจะมีอยากจะมีก็ยอมตัดสินใจแล้วครับนะฮะก็เลียนแบบเขาแล้วครับ นะคนไหนเป็นวิทยากรดีๆนี่เราก็ทราบอยู่นะใครตอนนั้นสมัยนั้นเนี่ยดรเสรีวงษ์มณฑาโอ้โหท่านมือหนึ่ง ผมบอกดรเสรีเลย จะเลียนแบบแก แต่เลียนแบบเรื่องการบรรยายนะ เรื่องอื่นเป็นเรื่องเฉพาะนะฮะ เป็นความสามารถเฉพาะตัวนะฮะลอกเลียนแบบกันไม่ได้นะครับ อีทอีทนี่ไปบรรยายที่ไหนบอกด้วยนะทำไมผมอยากจะไปดูสักครั้งเพื่อจะได้เห็นว่าการบรรยายให้คนฟังเขาทำกันยังไงถึงผู้คนสนุกสนาน นะขนาดคนเป็นลูกศิษย์เรานะ อาจารย์สุรวงศ์อาจารย์สุรวงศ์วัฒนกูลมาหรือเปล่าครับ มองมันก็เห็นเลยคุณ ยืนหรือนั่งวะนั่น อ๋อขนาดกระโดดเลยไม่ค่อยเห็นตัวเลยได้เลย อ่านี่นะอาจารย์สุรวงศ์นี่เป็นลูกศิษย์ผมแต่ว่าตั้งแต่จบจากรามมานี่มาเอาดีทางวิทยากรเนี่ย เป็นลูกศิษย์แล้วก็ตามไปดูไปดูแบบเขาครับว่าไอ้แบบอย่างที่ดีเนี่ยเป็นยังไง นะคนเรานี่ นะครับถ้าไม่ ไม่หยิ่งทะนงนะยอมเลียนแบบแบบอย่างที่ดีได้นะครับมันก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ นะคนเราเนี่ยถ้าเราเรียนรู้จากจากคนอื่นอย่างผมเนี่ยเห็นไหมแม้กระทั่ง ดรเสรีเป็นรุ่นน้องอาจารย์สุรวงศ์นี่เป็นรุ่นอะไรครับรุ่นลูกด้วยซ้ำไปลูกศิษย์เนี่ยนะเราก็เลียนแบบได้ นะเอาในทางที่ดี นะตรงนี้หนักใจหน่อยนะครับถ้าใครอยากจะเป็นนักการเมืองที่ดีเนี่ย เพราะแบบดีๆไม่ค่อยมีเลย นะเพราะนั้นต้องเราต้องเราต้องพยายามตรงนี้แหละครับ คนเราเนี่ยอย่างผมเนี่ยนะฮะเวลาไปบรรยายเราเนี่ยถ้าเราชอบโทษคนอื่นเนี่ยนะครับ มันประสบความรุ่งเรืองยากอย่างผมไปบรรยายเนี่ยเวลาคนฟังหลับเนี่ย ผมคิดอยู่เสมอเลยผมไม่คิดแบบนี้เด็ดขาดบางคนนี่พอบรรยายคนฟังหลับ เดี๋ยวนึกอะไรวะ นึกว่าสีซอยควายฟัง ถ้าให้พูดอย่างนี้แล้วก็หาความจำเริญในชีวิตไม่ได้หรอกครับแต่ถ้าเราบรรยายแล้วคนฟังหลับนี่เขาคิดไงมั้ย แย่เว้ย ไม่มีใครทนฟังควายสีซอเลยเว้ย นะถ้าเรามองข้อจุดอ่อนข้อบกพร่องของเราบ้างนี่นะครับ เราก็จะสามารถแก้ไขตัวเราเนี่ยให้ไปสู่ทิศทางที่ถูกต้องได้ตรงนี้ นะฮะ เพราะนั้นตรงนี้นี่นะครับ ระวังนิดนึงนะครับคนเราเนี่ยพอแก่ตัวพออายุมากขึ้นมันมักจะเป็นโรคโรคอะไรเขาเรียกว่าโรคหลงตัวเองอะครับ